ผู้พิทักษ์ผืนป่า โทบี้กับริกกี้ วันนี้เสนอตอน เงาแห่งหอคอยใต้ดิน เสียงก้องของเท้าสองคู่ ดังสะท้อนอยู่ในอุโมงค์หินแคบๆ ขณะที่โทบี้และริกกี้ค่อยๆก้าวลงไปทีละขั้น แสงจากหินไฟแห่งดวงตะวันส่องเป็นวงเล็กๆ ตัดกับความมืดรอบตัว ราวกับพวกเขากำลังเดินเข้าสู่ท้องของสัตว์ยักษ์ เฮ้ นายคิดว่าข้างล่างมีอะไร ริกกี้ถามเสียงเบา ไม่รู้สิ แต่เสียงนั่นต้องการให้เรามา โทบี้ตอบ พลางกำหินไฟนั่นขึ้น กลิ่นชื้นผสมกลิ่นฝุ่นเก่าแก่ลอยขึ้นมา พร้อมเสียงหยดน้ำดัง ติ๋ง ติ๋ง ที่ทำให้บรรยากาศยิ่งเย็นเยียบ หลังจากเดินลงมานานจนรู้สึกว่าไม่ได้อยู่บนโลกเดียวกัน พวกเขาก็เข้าสู่ห้องโถงหินกว้าง เสาหินสูงใหญ่ตั้งเรียงราย มีเถาวัลย์แห้งพันรอบเหมือนแขนโครงกระดูก บนพื้นเต็มไปด้วยลวดลายสลักที่ดูเหมือนวงเวทโบราณ เรืองแสงจางๆ เมื่อแสงไฟจากมือโทบี้ส่องผ่าน ที่ปลายห้องมีประตูหินมหึมาปิดสนิท รูปร่างเป็นวงกลม และตรงกลางสลักเป็นรูปดวงตา พอลองเข้าใกล้ เสียงกระซิบที่ได้ยินมาตลอดก็ดังชัดขึ้น เปิดประตูและความจริงจะถูกเปิดเผย ริกกี้เดินวนรอบห้อง ไม่มีที่เปิดหรือกุญแจเลยนะ โทบี้มองลวดลายบนพื้นอย่างพินิจแล้วสังเกตว่าเสาหินบางต้นมีรอยขีดเป็นสัญลักษณ์คล้ายกัน ทั้งคู่ลองกดและหมุนเสาจนเกิดเสียงครืด วงเวทบนพื้นเรืองแสงสว่างขึ้นทีละวง เหมือนแผนที่กำลังค่อยๆถูกวาดต่อหน้า แต่ทันใดนั้น อากาศในห้องเย็นลงอย่างผิดปกติ ลมแรงพัดจากทุกทิศแม้ไม่มีช่องเปิด และจากเงาที่ทอดอยู่หลังเสาหิน เงาดำเริ่มขยับเคลื่อนออกมา สิ่งนั้นคือเงาสูงโปร่งราวกับมนุษย์ แต่ไม่มีหน้า มีเพียงดวงตา ดวงเดียวอยู่กลางศีรษะ ตาใหญ่โตนั้นจ้องมาที่พวกเขาอย่างไม่กระพริบ ก่อนจะพูดด้วยเสียงก้องลึก ผู้ใดก็ตามที่ผ่านต้องแลกสิ่งที่มีค่าที่สุด ริกกี้ถอยหลัง แลก แลกอะไรนะ หัวใจของความกล้า หรือความทรงจำแห่งความสุข เงาตอบ โทบี้มองริกกี้แวบหนึ่ง ก่อนพูดเสียงหนักแน่น เรามาที่นี่เพื่อช่วยคน ไม่ใช่แลกเปลี่ยนสิ่งที่ทำให้เราเป็นเรา เงาผู้เฝ้าประตูก้าวออกมา มือยาวเรียวแปลเปลี่ยนเป็นหอกเงา แทงเข้าใส่โทบี้ โทบี้ยกหินไฟขึ้น แสงทองกระแทกกับหอกเงาเกิดเป็นประกาย ริกกี้วิ่งอ้อมไปด้านหลัง ควักผลโอ๊กเรืองแสงอีกลูก ขว้างใส่ดวงตาของมัน แต่เงากลับหันมารับไว้ด้วยมือเดียว สิ่งที่เจ้ามีไม่ใช่อาวุธ แต่คือการยอมสละเพื่อผู้อื่น เสียงเงาดังขึ้นอีกครั้ง ทันใดนั้น เงาก็ปล่อยหอกลง และชี้ไปยังวงเวทบนพื้น พิสูจน์เจตนาของเจ้า โทบี้วางหินไฟแห่งดวงตะวันไว้กลางวงเวท แสงจากมันสว่างจนกลบความมืดรอบห้อง เขาหลับตาแล้วคิดถึงทุกครั้งที่ตนปกป้องป่า ปกป้องเพื่อน และสัญญาที่ให้ไว้กับเอลดริน ริกกี้วางมือเล็กๆ บนบ่าของโทบี้ เราไปด้วยกัน ไม่ทิ้งกัน วงเวทเปลี่ยนจากสีทองเป็นสีขาวบริสุทธิ์ เสียงกระซิบที่เคยเย็นเยียบกลับนุ่มนวลขึ้น เจ้ามีสิทธิ์ก้าวผ่าน ประตูหินวงกลมค่อยๆ หมุนเปิด เสียงบดหินสะท้อนก้องในโถง เบื้องหน้าคือบันไดกว้างที่นำขึ้นสู่หอคอยใต้ดิน สร้างจากหินสีดำมันวาว ทอดสูงทะลุเพดาน ภายในแสงสลัวนั้นพวกเขาเห็นหน้าต่างแคบๆบนหอคอย และเงาของบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ด้านใน เมื่อก้าวเข้าสู่หอคอย อากาศยิ่งหนาวเย็น ราวกับทุกลมหายใจถูกดึงออกจากปอด ผนังด้านในปกคลุมด้วยภาพวาดโบราณ แสดงเรื่องราวของเมล็ดพันธุ์แห่งแสงที่โทบี้เคยปลูก และเงาที่ตื่นขึ้นมาพร้อมมัน ตรงกลางห้องมีแท่นหินเล็กๆ วางกล่องโลหะสีเงินที่สลักตรารูปดวงตา ก่อนโทบี้จะเอื้อมมือแตะ กลุ่มเงาร่างสัตว์ปีกสีดำก็พุ่งลงมาจากเพดาน เสียงปีกกระพืดดังเหมือนพายุ บันไดหอคอยเป็นบันไดวนแคบๆ ทำให้การต่อสู้ยากลำบาก โทบี้ใช้แสงจากหินไฟขับไล่เงาปีก ขณะที่ริกกี้ไต่ตามราวบันได โยนโอกเรืองแสงใส่พวกมันทีละตัว ทุกครั้งที่โอกโดนเป้าหมาย เงาก็แตกสลายเป็นฝุ่นมืด ในที่สุดทั้งคู่ก็มาถึงยอดหอคอย ที่ยอดหอคอยมีหน้าต่างเล็กๆ ที่เผยให้เห็นป่ามืดด้านนอก และบนแท่นหินมีกล่องเงินรออยู่ โทบี้ค่อยๆ เปิดฝา แสงสีฟ้าอ่อนสาดออกมา ข้างในคือเมล็ดพันธุ์แห่งจันทรา เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง นี่คือกุญแจ แต่ก็เป็นคำสาปหากใช้ผิดทาง ทั้งคู่เก็บเมล็ดพันธุ์อย่างระมัดระวัง แล้วรีบลงจากหอคอยกลับสู่ประตูห้องโถง เมื่อก้าวออกจากประตู เสียงปิดก็ดังก้อง ราวกับหอคอยได้หลับไหลอีกครั้ง พวกเขามองหน้ากัน รู้ดีว่านี่ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของภัยใหญ่ที่กำลังจะมา ใช่ ภารกิจต่อไปคือคืนจันทร์ดับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะคะ